ได้ถนัดถนัด นี่นะ เอาละ ฮะ นะครับ วัดเกศไชโยพิมพ์เจ็ดชั้น ขนาดของพระ นะครับ จาก มุมทางด้านซ้าย มามุมทางด้านขวาของพระ สองเซนพอดี นะครับ เขาเรียกว่า นักเล่นรุ่นเก่าเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ ครับ เห็นไหมครับ นะฮะ สองเซนพอดี นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูความสูง ความสูง สามเซน นะครับ สูงสามเซนกว้างสองเซน นะครับ
บวกลบไม่เกินนี้เนาะ
อย่าให้ใหญ่กว่านี้อย่าให้เล็กกว่านี้เล็กกว่านี้ สัก มิลหนึ่งหรือสองมิลได้เพราะว่าบางองค์เนี่ยเป็นพระที่เนื้อน้ำมันมากๆเนี่ย เปียกๆมากๆเวลานั้นก็จะหดนะหดลงไปสักมิลหนึ่ง นะครับสักมิลหนึ่ง ก็ ขนาดนั้นนะครับ ขอบนอกของพระวัดชโย ขอบกระจก ขอบนี้เรียกว่าขอบกระจก นะครับเนี่ยฮะเขาเรียกกันขอบกระจกนะ นะครับนักเล่น เอ่ออ่าไหนไหนไหนยังไงอ่าได้โอ้ชัดเลยชัดเลยคราวนี้อ่าขอบนี้เรียกว่าขอบกระจก นะครับ ขอบกระจก ดูนะครับดูเส้นขอบกระจก จากมุมล่างขึ้นไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอมาถึงฐาน หนึ่ง สองสามสามชั้นตรงนี้ จะเว้าเข้าไป แอน โค้งเข้าไปข้างด้านในและตรงนี้จะต่ำลงไป นะครับต่ำลงไปพอต่ำลงไปพอสูงขึ้น